ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม tap dig my museum กันอีกเช่นเคยเลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นการพาทัวร์ museum กันอีกเช่นเคยเลยนั่นเองนะครับ คือต้องขออภัยด้วยที่คลิปนี้มาช้านิดนึงนะครับ คือพอดียังไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับ ก็ตามปกตินะครับ เวลามีอัปเดตใหม่ๆเข้ามาก็จะมีฟอสซิลใหม่นะครับ ผมก็จะจัดฐานตั้งฟอสซิลใหม่นั่นเอง แล้วผมก็จะไปพาดูนะครับว่า museum ของผมเนี่ยจัดยังไงบ้าง อ่า ก่อนที่เราจะไปรับชมกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเค เราก็มาเริ่มตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับชั้นที่หนึ่งนี้ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นห้องตรงกลาง ห้องทางด้านขวาก็จะเป็นพวกบินได้นะครับ แล้วก็ห้องทางด้านซ้ายก็จะเป็นประเภทคอยาวเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีฟอสซิลใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือยังเป็นเหมือนเดิมเลยนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นชั้นที่สองนะครับ สำหรับชั้นที่สองก็จะเป็นประเภทกินเนื้อนะครับ อ่า นี่สำหรับใครที่จำได้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยห้องเนี้ยมันจะเป็นของประเภทกินพืชอยู่นะครับ เป็นห้องสีเขียว พออัปเดตเวอร์ชันนี้เนี่ย ตัวกินเนื้อมีเพิ่มเข้ามาพอให้จัดเป็นห้องได้นะครับ คือผมผมก็ไม่ได้เข้าเกมมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ไม่รู้ว่าอันไหนตัวใหม่บ้าง
Nope.
อันนี้หรือเปล่า อ่า อันนี้น่าจะเป็นตัวใหม่ของอัปเดตนี้นะครับ คือผมก็จำไม่ได้แล้วต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า ชั้นสองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกกินเนื้อทั้งหมดเลย ต่อไปก็จะเป็นชั้นที่สามนะครับ ชั้นที่สามนี้ก็จะเป็นประเภทของพวก Marine Life นะครับ เป็นอาศัยอยู่ในน้ำ อ่า สำหรับห้องตรงกลางกับทางด้านขวาก็ยังเหมือนเดิมนะครับ สำหรับทางด้านซ้ายก็ผมก็เปลี่ยนฟอสซิลใหม่ด้วยนะครับ อ่า พอจำได้แล้ว <laughs> พอจำได้แล้ว อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ พิโลซอรัสนะ แล้วก็จะมีดันเคิลออสเทียสด้วยนะครับ อ่า เพิ่มตัวใหม่เข้ามาเนาะ ชั้นสามก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไปต่อกันที่ชั้นสี่กันเลย อ่า สำหรับชั้นสี่ตัวนี้ก็จะเป็นห้องสีม่วงนะครับ ก็จะเป็นพวกของที่เป็นชื่อสีม่วงนะครับ อันนี้ก็เป็นแมมมูทัสของเวอร์ชั่นใหม่เนาะ แมมมาเลียเหมือนกัน อ่า เอฟ สำหรับห้องนี้นะครับ ก็จะเป็นชื่อสีม่วงทั้งหมดเลย ต่อไปก็จะเป็นห้องทางด้านขวา เกือบพูดเป็นซ้ายละ อันนี้ก็จะเป็นห้องทางด้านขวานะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นพวกของประเภทกินพืชนะครับ อันนี้ผมย้ายมาจากชั้นที่สองเนาะ สำหรับคนที่จำได้นะครับ เอามาไว้ที่ชั้นสี่เนาะ ต่อไปก็มาที่ห้องทางด้านซ้ายบ้างนะครับ ห้องทางด้านซ้ายนี้ผมจะวางเป็นประเภทของพวก ก็จะเป็นชื่อสีเหลืองนะครับ ชื่อสีเหลืองพวกนี้ก็จะมีเป็นประเภทพวกมีแผงคอนะครับ อ่า ส่วนครึ่งล่างของห้องก็จะเป็นพวกชื่อสีส้มที่เป็นประเภทมีเกาะที่หลังนะครับ มีหนามประมาณนี้เนาะ อ่า ก็จะจัดอยู่ประมาณนี้นะครับ คือฟอสซิลพวกนี้มันยังน้อยอยู่ก็เลยต้องเอามารวมกันอยู่นะครับ สำหรับทางชั้นที่สี่ก็จะมีประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นชั้นสุดท้ายชั้นที่ห้านะครับ สำหรับชั้นที่ห้านี้ก็จะเป็นฟอสซิลแพลตินัมตัวใหม่นะครับ สำหรับตัวนี้ก็คือไดโพโดคัส ผมทำคลิปขุดตัวนี้ไว้แล้วนะครับ สามารถไปดูได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการพาทัวร์ museum ในครั้งนี้นะครับ คือถ้าชอบหรือไม่ชอบตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ได้เลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจะไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ในท้ายคลิปหน้านะครับ